เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเงื้อมมือมัจจุราชเถื่อน แต่งเรื่องและให้เสียง โดย Anutta นางสร้อย นางลูกไม่รักดี แกต้องกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้นะ เสียงตวาดอันกราดเกรี้ยวของอมรเทพ ที่กำลังยื้อยุดมือของลูกสาวให้กลับบ้าน หลังจากที่เธอพยายามหนีออกจากบ้าน แล้วมาเปิดห้องเช่าอยู่ ใกล้ๆกับห้องของเพื่อนของเธอ สาเหตุก็เพราะสร้อยทิพย์ต้องการหนีการแต่งงานกับชายวัยสี่สิบปี ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ไม่เอา พ่อจ๋า สร้อยไม่อยากแต่งงานกับเสี่ยอิฐ สร้อยไม่อยากเป็นเมียน้อยของเขา พ่อก็รู้นี่นา ว่าเสี่ยอิฐน่ะ เขาไม่ใช่คนดี เธอร้องห่มร้องไห้ พยายามดิ้นรนขัดขืนให้พ้นจากการคลุมถุงชนของพ่อ เพียงเพราะเสี่ยอิทธิพลที่ได้พบกับเธอเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แล้วเกิดชอบใจอยากได้เธอมาเป็นเมีย จึงพยายามเกลี้ยกล่อมพ่อของเธอ อมรเทพพื้นเพเคยมีเงินหนา แต่เพราะติดการพนันงอนแงม จนแม่ของเธอหนีไปเพราะทนความยากจนไม่ไหว บวกกับตัวของอมรเทพเองก็ชอบใช้ความรุนแรง เธอจึงยุให้แม่หนีไป ส่วนตัวเธอเองที่พยายามทำงานไปเรียนไปจนจบปริญญาตรี ก็กลับมาดูแลพ่อบ้าง พอเสี่ยอิทธิพลเอาเงินสินสอดมาล่อ อมรเทพที่อยากได้เงินมาต่อทุนจึงพยายามบังคับให้เธอยอมแต่งงานกับเสี่ยที่มีสี คนแถวนั้นต่างยำเกรง แต่เธอกลับไม่ยอมง่ายๆ นางตัวดี เขาจะเป็นคนดีหรือไม่ แกก็ควรจะแต่งกับเขา ไม่เห็นหรือไงว่าเขารวยขนาดไหน ยังไงยังไงแกก็อยู่กินสบายๆเป็นคุณนายคอยนั่งนับเงิน ไม่ดีหรือไงวะ เธอได้ยินสิ่งที่พ่อพูด พ่อหลับหูหลับตาพูดแล้วให้นึกสะท้อนใจ นี่พ่อของเธอถูกผีพนันเข้าสิง จนไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเลยหรือ เธอพยายามดิ้นรนขัดขืน มองคนโน้นคนนี้ที่เดินผ่านไปผ่านมา เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พอมีพลเมืองดีเข้ามาช่วย อมรเทพก็จะตวาดและไล่ออกไป นี่มันเรื่องของพ่อกับลูก อีนางเนี่ยมันเป็นลูกไม่รักดี มันหนีตามผู้ชายมา ฉันเป็นพ่อของมัน ใครหน้าไหนเสือกก็ไปเจอกันกับกูที่โรงพัก ด้วยคำพูดปนข่มขู่นี่แหละที่ทำให้ทุกคนเป็นอันต้องหยุดนิ่ง ไม่จริงนะคะ ไม่ใช่ ฉันไม่มีแฟน ช่วยด้วย ช่วยที โทรหนึ่งเก้าหนึ่งมาก็ได้ เธอยังคงพยายามร้องเพื่อขอให้คนแถวนั้นช่วย โดยมีใครคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วย จึงยืนดูสถานการณ์อย่างสนใจ นางลูกชั่ว ผัว คนเป็นพ่อตบเธออย่างแรง จนเธอเห็นดาวลงไปกองอยู่บนริมบาทวิถี นั่นยิ่งทำให้พลเมืองดีถึงกับตกใจ นี่คุณ ทำไมต้องทำรุนแรงกันด้วยล่ะ เข้าใจนะว่าเป็นพ่อกับลูก แต่คุณผู้หญิงเขาก็โตแล้วนะ อายุก็น่าจะเกินสิบแปด เขามีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างไม่ใช่หรอ อำพันธ์หนุ่มหน้าเข้มที่เผอิญเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์เข้ามาขัดขวางอมรเทพ ไม่ใช่เพียงแค่นั้น บรรดาลูกน้องของเขายังเข้ามาช่วยขัดขวาง หลังจากที่อำพันธ์ก้มลง เพื่อช่วยประคับประคองสาวน้อยที่เพิ่งถูกพ่อทำร้าย เธอล้มฟุบลงบนพื้น อย่ามาเสือกเรื่องของกูกับลูก อมรเทพชักเริ่มมีความหวั่นใจ แม้จะโกรธจัด ผมยุ่งไม่ได้ กฎหมายก็บอกอยู่แล้ว ถ้าไม่ช่วยคนที่กำลังเดือดร้อนจะมีความผิด คำนี้ลูกน้องในไซต์งานเป็นคนบอก อำพันพยายามประคองให้สร้อยทิพย์ลุกขึ้นจากพื้น และเธอก็ยกมือไหว้อย่างขอบคุณเขา พ่อจ๋า อย่ามีเรื่องกับคุณคุณเขาเลยนะ มันไม่คุ้มหรอก สร้อยจะไม่ไปไหนกับพ่อทั้งนั้นแหละ สร้อยขอทำงานลำบากเก็บเงิน ดีกว่าต้องแต่งงานกับไอ้แก่ตัณหากลับนั่น พ่อเองก็เลิกเล่นการพนันเถอะ ไม่อย่างนั้นพ่อก็จะไม่เหลืออะไรนะจ๊ะ เธอเตือนด้วยความหวังดีแท้ๆ อย่ามาเสือกเรื่องของกู คนเป็นพ่อชี้หน้าเธอ มึงอย่ามาสอนกูนางลูกเลว วันนี้ถือว่ามึงโชคดีที่มีคนช่วย แต่คราวหน้า มึงไม่ได้โชคดีอย่างนี้แน่ คอยดูกูสิ มึงจำเอาไว้ ประโยคหลังนี้ยกนิ้วชี้หน้าทั้งเธอและพลเมืองดีเรียงตัว ก่อนที่อมรเทพจะที่รีบถอยหลังหนีออกไปจากที่นั่นเสีย เพราะกลัวต้องกินยำ ทิ้งให้สร้อยทิพย์ยืนกุมแก้มน้ำตาคลอ อำพันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว แย่จริง นี่เขาต้องเข้ามารับรู้เรื่องแย่ๆแบบนี้ในสังคม สิ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวร่างเล็กๆ ใบหน้าสวยหวานคนนี้อย่างนั้นหรือ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดิฉัน เธอรีบยกมือไหว้เขากับคนของเขา เธอเห็นเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินดูสบายๆกับหมวกนิรภัย เดาว่าเขาคงมาคุมงานที่ไซต์ก่อสร้างที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ ไม่เป็นไร ผมแค่ไม่ชอบความรุนแรง แก้มของคุณเริ่มบวมมากแล้วนะ เขาพูดด้วยความเป็นห่วง สร้อยทิพย์ยกมือกุมแก้มที่มีแววแสบร้อนก่อนจะส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งประคบแล้วก็คงดีขึ้น ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สร้อยทิพย์เอ่ยด้วยท่าทางเกรงใจ เขาจึงพยักหน้าก่อนจะมองอพาร์ตเมนต์กลางเก่ากลางใหม่ ที่เขาเห็นเธอถูกลากออกมา คุณอยู่ที่นี่หรอ แบบเนี้ยพ่อของคุณก็มายุ่งวุ่นวายได้อีกนะสิ ไม่เห็นมีระบบรักษาความปลอดภัยดีเลย เมื่อเขาถามด้วยความเป็นห่วงเธอเองก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วจะให้ทำอย่างไรได้ล่ะคะ คนเราต้นทุนชีวิตมันก็ต่างกัน ฉันเองก็เลือกเกิดไม่ได้ เอาเป็นว่า ฉันจะคอยระวังตัวก็แล้วกันนะคะ เธอบอกอย่างปลงตก และอำพันก็ได้แต่ถอนใจออกมา ดูแลตัวเองให้ดีนะ อ้อ ถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็โทรมาที่เบอร์ของคนของผมได้ เขาให้เบอร์โทรศัพท์ของวิจิตรซึ่งเป็นคนของเขา เธอหันไปยิ้มให้และไหว้ขอบคุณ วิจิตรเขาเป็นหัวหน้าคนงาน เขาอยู่ใกล้ๆคงมาช่วยคุณทัน เธอรีบพยักหน้ารับและไหว้ขอบคุณอีกครั้งในน้ำใจไมตรีของพวกเขาทุกคนจนเธอรู้สึกประทับใจ ฉันยังไม่รู้จักชื่อของคุณเลยค่ะ เขายิ้มก่อนจะสบตาที่ดูเหมือนมีประกายเพชรอยู่ในดวงตาคู่นั้น อำพันครับ อย่าลืมนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอก เธอจึงรีบพยักหน้า เหตุการณ์ในวันนั้นจบลงได้ด้วยดี เธอรีบกลับเข้าห้องปลดปกปิดร่องรอยที่แก้มของเธอด้วยเครื่องสำอาง เพราะเธอจำเป็นจะต้องออกไปทำงานต่อ เธอทนทำงานอยู่หลายวันแต่ที่รู้ๆ เวลาที่เธอผ่านไซต์งานนั้นเมื่อใด เธอก็จะแวะทักทายวิจิตรอยู่เสมอ บางครั้งก็ซื้อเกลือแร่มาฝากพวกเขาทุกคน เรื่องราวก็เหมือนจะจบลงแล้ว สร้อยทิพย์ออกไปทำงานด้วยมอเตอร์ไซค์มือสองคันเดิม วันนี้ที่ร้านเลิกดึกเพราะมีงานเลี้ยงวันเกิด ห้าทุ่มแล้วคนงานที่ไซต์ก่อสร้างก็เริ่มเงียบลง เมื่อเธอจอดรถที่ใต้ถุนอพาร์ตเมนต์ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา มีชายร่างใหญ่สองคนเข้ามาจอดกระบะสี่ประตูที่ด้านนอก เมื่อปลอดคนก็ลงมือปิดปากของเธอแล้วพาขึ้นรถ ตอนนั้น ข้าวของและกระเป๋าของเธอยังอยู่ที่รถ ตัวเธอถูกลากขึ้นไป ทั้งมือและข้อเท้าก็ถูกมัด ผู้ชายสองคนนั้นยังปิดปากเธอ พยายามไม่ให้เธอดิ้นหนี เธอหวาดกลัวมาก จำได้ว่าหนึ่งในสองคนคือคนของเสี่ยอิทธิพล เธอจำได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน เธอจึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พักเดียวเธอก็ถูกพาไปในที่แห่งหนึ่ง ขณะนั้นสร้อยทิพย์ก็ได้พยายามรวบรวมสติ พวกมันลากพาเธอขึ้นไปที่ห้องแห่งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะได้ยินมันคุยโทรศัพท์ และแล้วเธอก็คิดออก โทรศัพท์อย่างนั้นหรอ เธอไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าแต่มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงทางด้านหลังของเธอนี่นา คิดได้ดังนั้นก็พยายามขยับตัวเพื่อเอาโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกงยีน แม้ว่ามือจะถูกมัดอยู่ด้านหน้า เธอทำได้สำเร็จเมื่อดันก้นกับที่นอน เธอรีบกดปลดล็อกตอนที่พวกมันไม่เห็น และกดเบอร์โทรศัพท์ของวิจิตรทันที เพราะเขาคือคนเดียวที่เธอจะขอความช่วยเหลือได้ในขณะนี้ แม้ปากของเธอจะถูกปิดอยู่ แต่พวกมันไม่คิดว่าเธอจะขอความช่วยเหลือจากใครได้ จึงละหลวม มัดมือเธอเอาไว้ทางด้านหน้าทำให้เธอสามารถดึงเทปปิดปากออกได้ วิจิตรรับโทรศัพท์แล้ว ช่วยหนูด้วย หนูถูกจับตัวมา ช่วยหนูทีค่ะ เธอรีบบอกออกไปอย่างร้อนรน ได้ยินเสียงถามว่าเธออยู่ที่ไหน หนู หนูไม่รู้ค่ะ พวกมันปิดตาหนูด้วยตอนที่มา ช่วยหนูที จบคำพูดนั้น พวกมันก็เข้ามาทำให้เธอต้องรีบเอาตัวทับโทรศัพท์เอาไว้ เรียบร้อยครับเสี่ย ก็ที่เดิมที่เสี่ยให้ผมลักพาตัวผู้หญิงมานั่นแหละครับ ครับ ท่าทางมันคงกลัวน่าดู อะไรนะครับ จะให้ผมพากลับไปที่บ้านเหรอครับ ครับครับ เดี๋ยวผมจะพาไป พวกมันรีบกดวางสาย ก่อนที่มันจะรีบเข้ามาหาเธอ แล้วอุ้มร่างของเธอไปที่รถ ตอนนั้นเธอรีบหยิบโทรศัพท์มือไม้สั่น และรีบเอาซ่อนเอาไว้ในใต้เสื้ออย่างทุลักทุเล แกจะพาฉันไปที่บ้านของเสี่ยหรอ เธอพูดสถานที่ทันที เผื่อถ้าวิจิตรรู้ทางโน้นจะได้ช่วยเธอได้ทัน และมันก็ไม่ตอบอะไร ใช่ ใช้เวลาเพียงไม่นานเธอก็มาถึงที่บ้านของเสี่ย เสี่ยอิทธิพลรออยู่ก่อนแล้ว พอเห็นเธอมันก็น้ำลายสอ เพราะถูกตาต้องใจเธอมานาน มาแล้วเหรอจ๊ะหนูสร้อย เสี่ยต้องใช้ความรุนแรงสักหน่อย หนูคงไม่โกรธเสี่ยนะจ๊ะ มันพูดหลังจากที่เข้าประชิดตัวเธอ แต่ความรู้สึกรังเกียจปนขยะแขยง จึงทำให้สร้อยทิพย์รีบกระทดตัวถอยหนี มันรีบเอาตัวของมันเข้ามาเบียดเนื้อตัวของเธอ และเธอต้องวิงวอนฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีคนเข้ามาช่วยเธอสักที เธอพยายามตั้งสติหาทางพูดคุยเพื่อยืดเวลา เสี่ยอิดปล่อยหนูไปเถอะค่ะ หนูไม่ได้เต็มใจมาที่นี่เลย เธอพยายามขอร้อง ทั้งที่เทปกาวยังแปะอยู่แบบครึ่งๆ เสี่ยอิดกลับหัวเราะก่อนจะเอื้อมมือมาดึงเทปกาวออกให้อย่างทนุถนอม เธอมองเห็นรอยยิ้มอันเหี่ยวย่น พร้อมกับท่าทางหื่นๆของมัน รู้สึกคลื่นเหียนอยากจะอาเจียน ยามมิอาจหักห้ามใจที่จะพูดดีๆกับมันได้ แต่กระนั้นไอ้เสี่ยหื่น มันก็พูดออกมาหลังจากที่มันหัวเราะเสร็จ คงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ หนูสร้อยจ๋า เพราะไอ้เทพพ่อของเธอน่ะ มันเอาเงินของเสี่ยไปตั้งสามหมื่นแล้ว แถมยังบอกที่อยู่หมายเลขห้องของหนูให้เสี่ยอย่างเสร็จสรรพ คำพูดนั้นทำให้เธอถึงกับตกใจมาก พ่อทำแบบนี้กับเธอได้อย่างไรกัน เธอเสียใจมาก มามะ เราอย่ามัวเสียเวลาเลยนะ ไหนๆ พ่อของหนูก็อนุญาตฉันแล้ว เสี่ยเองก็หลงรักหนูมานานแล้ว ยอมเป็นของเสี่ยเถอะนะ จบคำพูดนั้น ไอ้เสี่ยหมูตอนก็คลุกวงในเธอทันที สร้อยทิพย์ดิ้นรน กรีดเสียงร้อง พยายามสู้สุดชีวิตเท่าที่จะทำได้ จนกระทั่งมีเสียงไซเรนมาแต่ไกล ห่าเอ้ย เสียงรถตำรวจนี่หว่า เสี่ยอิทธิพลสบถลั่น รีบออกมารับหน้าตำรวจที่มาจอดรถหน้าบ้าน มีอะไรกันเหรอครับคุณตำรวจ มาถึงบ้านผมแบบนี้ เสี่ยรีบรับหน้ารวมกับบรรดาลูกน้องของมัน ขออภัยนะครับคุณอิทธิพล พอดีผมได้รับเหตุจากผู้หวังดี พร้อมกับหลักฐานว่าเสี่ยได้ลักพาตัวผู้หญิงมาที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ ช่วยด้วย สร้อยทิพย์รีบร้องออกมาจากทางหน้าต่างของห้อง เพราะด้านหน้าถูกปิดไว้หมด ช่วยด้วยค่ะ เสี่ยขังสร้อยไว้ตรงนี้ ช่วยด้วย ตำรวจรีบเข้าล้อมบ้านทันที ทำเอาไอ้เสี่ยหื่นหำหด วิจิตรที่ขับรถตามมาพร้อมกับอำพันธ์ก็คอยชะโงกมอง ตำรวจเข้ามาช่วยเธอทันเวลาพอดี สร้อยทิพย์ถูกถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน ตอนนั้นเธอถึงได้รู้ว่าวิจิตรประสานงานกับอำพันธ์ซึ่งมีอำนาจรู้จักกับตำรวจยศใหญ่พอดี พอที่จะกล้าชน กับคนที่มีอิทธิพลอย่างเสี่ยอิทธิพล ทำให้มาช่วยเธอได้ทันท่วงที เธอกลับมาก เธอกลัวมากรีบโผเข้าหาผู้มีพระคุณทั้งสอง อำพันธ์คือคนแรกที่เชยคางเธอขึ้นมาเพื่อมองหน้าสำรวจดูว่าเธอบาดเจ็บหรือเปล่า เธอถึงกับน้ำตาร่วง ทั้งกลัว ทั้งซาบซึ้งใจ ตลอดเวลาเธอไม่เคยปิดเครื่อง ตำรวจจึงได้ยินทุกอย่างรวมทั้งเรื่องของพ่อของเธอด้วย ตำรวจเข้าจับพ่อของเธอพบว่ากำลังเอาเงินนั้นไปเล่นการพนันจนหมด จับได้ทั้งพ่อเธอและบ่อนการพนัน และอำพันธ์ก็ไม่เคยทิ้งเธอเลย เขาพร้อมจะต่อสู้ไปกับเธอ เรื่องนี้มีผลกระทบต่อหลายคนที่ต้องเข้าตาราง รวมทั้งพ่อของเธอด้วย ต่อมาอำพันธ์จึงมารู้ว่าสร้อยทิพย์เรียนจบมหาวิทยาลัยได้เกรดดีมาก เขาจึงไม่อยากให้เธอมัวเสียเวลาไปหางานดีๆทำ เขาจัดการรับเธอเข้าทำงานในบริษัทของเขา และให้ความสนิทสนมกับเธอมากกว่าพนักงานคนไหนๆ เพราะเขาเองก็ยังโสด แม้จะอยู่ในวัย สามสิบห้า ปี อำพันธ์เคยมีแฟนมาก่อน แต่ก็เลิกลากันไปเพราะเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพอได้รู้จักเด็กขยันสู้ชีวิต หนักเอาเบาสู้แถมยังหน้าตาดี รักดีใฝ่เรียน เขาจึงตกหลุมรักได้โดยไม่ยาก สร้อยทิพย์เป็นลูกคนเดียว พอ พอมีคนโตกว่าคอยให้คำปรึกษาจึงเคารพ และเห็นเขาเป็นพี่ชายไปด้วย เธอจึงชอบออดอ้อนเขาเป็นบางเวลา แม้ในสามัญสำนึกจะตรึกตรองได้ว่าเขาเป็นเจ้านาย แต่มันก็แค่ในเวลาทำงานเท่านั้น นอกเวลางานเขาก็พาเธอไปเที่ยว ไปกิน เขาชอบพาเธอไปเลี้ยงข้าวทานอาหารดีๆ เพราะรู้ว่าเธอไม่ค่อยได้กินของดีๆ อยากลองกินโอมากาเสะไหม เธอทำท่าคิด อาหารญี่ปุ่นที่เขาเสิร์ฟเป็นเซตน่ะหรือคะ มิเอา มันแพง เขาถึงกับหัวเราะเมื่อเห็นเธอทำท่าขนลุกขนพองกับราคา ไม่หรอกนะ เดี๋ยวป๋าอำพันจ่ายให้ เขาพูดติดตลกพร้อมกับยืดอกให้เธอ ทำให้เธอหัวเราะอย่างชอบใจ แม้จะรู้สึกเกรงใจแต่เมื่อเขาเสนอเธอก็พร้อมจะสนอง เขาทำให้เธอมีความสุขทุกวี่วัน บางครั้งเขาก็พาเธอไปพบกับเพื่อนๆของเขาด้วยโดยไม่รังเกียจเลย ทีแรกสร้อยคิดว่าคุณจะชอบแค่สาวๆไฮโซซะอีก เขายิ้มเจ้าเล่ห์หันมามองเธอแล้วถาม ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เธอจึงทำท่าคิด ก็เพราะคุณรวย ดูท่าทางที่บ้านของคุณก็มีเงิน เขาไม่ได้ปฏิเสธในข้อสันนิษฐานของเธอ แต่ฉันก็หาเงินเรียนเองนะ เขาอธิบายให้เธอฟัง เพราะครอบครัวของฉันน่ะ เป็นตระกูลที่มีบริษัทใหญ่ ลูกๆก็มักจะเจริญรอยเท้า ตามรอยเท้าพ่อซึ่งทำธุรกิจส่งออก ตอนนั้นพ่อจ่ายให้ลูกทุกคน มีแค่ฉันที่คิดนอกกรอบเพราะชอบเรื่องออกแบบ พ่อก็เลยไม่ค่อยชอบใจ บอกว่าถ้าอยากเรียนก็หาเงินเรียนเอาเองสิ ฉันก็เลยทำงานไปเรียนไป แต่พอเรียนจบ แม่ก็แอบเอาเงินมาให้ฉันก้อนหนึ่ง ฉันเอาเงินนั้นไปเปิดบริษัทหาลูกค้า ฉันทำงานหนักมาก เธอตั้งใจฟังเขา ทำตาปริบๆไปด้วย แล้วไงต่อล่ะคะ เขายักไหล่ ก็อย่างที่เห็นนี่ไงล่ะ ตอนนี้ฉันมีเงินคืนแม่เป็นสิบเท่า เท่าที่แม่ให้ แถมพี่ๆของฉันยังมาขอยืมเงินของฉันเอาไปต่อยอดทำธุรกิจที่กำลังมีรายได้ลดลงด้วยนะ เขาพูดยิ้มๆ เธอจึงหัวเราะคิกคัก เกาะแขนเขาอย่างพยายามออดอ้อนพะเนาพะนอ ใครน้อเก่งจัง เขารวบตัวเธอเข้ามาในอ้อมกอดก่อนจะถาม เก่งแล้วรักไหม เธอทำปากยื่น หน้าแดงก่ำอย่างคนขี้อาย ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย ถามอะไรของคุณน่ะ เขากลับหัวเราะร่วน เกี่ยวสิ ก็ฉันกำลังคบกับเธออยู่นี่นา จะให้ถามไอ้วิจิตรมันหรือไง เธอจึงยิ้มเขินๆ คุณวิจิตรก็จะบอกว่าเคารพคุณ เธอตอบแทนให้เจ้าตัว เขาจึงประคองใบหน้าเธอขึ้นด้วยสองมือ แล้วเธอล่ะสร้อย รักฉันบ้างไหม เธอกระพริบตาปริบๆ อยากจะหลบก็ทำไม่ได้ เขาจึงแกล้งดันแก้มทั้งสองข้างของเธอจนปากยู่ อู้ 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 เขาหัวเราะ แฟนใครน้อ น่ารักจัง เขาพูดอย่างมันเขี้ยว ก่อนจะจูบเธอเบาๆแล้วค่อยๆประกบจูบลงไปอีกครั้ง อย่างหลงไหลได้ปลื้ม เธอทั้งหวานทั้งหอม เห็นทีชักจะอดใจไม่ไหวเสียแล้ว หญิงสาวที่ถูกจูบจนดุดดื่ม เริ่มทนไม่ไหว เธอกอดเขาอย่างไม่รู้ตัวรู้ใจ เพราะความใกล้ชิดสนิทสนมมันทำให้เธอยินยอมเขาหมดทุกอย่าง จนสุดท้ายเขาก็พาเธอไปขึ้นสวรรค์ หรือจะพาเธอไปไหนเธอก็ยอมไปกับเขาทั้งนั้น ชีวิตนี้ของเธอคงมีแค่เขาที่เธอไว้วางใจทุกอย่าง เขาค่อยๆวางเธอลงบนเตียงนุ่มๆ แล้วค่อยๆจูบปลอบใจเธออย่างช้าๆ เธอสบตาเขารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณจะถาม ว่าสร้อยรักคุณไหม สร้อยก็จะตอบว่าสร้อยรักคุณค่ะ และพร้อมยอมมอบให้ทั้งหัวใจและร่างกาย ขอแค่คุณอย่าทิ้งสร้อยไปรักคนอื่น อย่านอกใจสร้อย พาสร้อยไปบนทางที่มีคุณอยู่ทุกที่ แล้วสร้อยจะยอมให้คุณทุกอย่าง ไม่ดื้อกับคุณเลยล่ะค่ะ เขายิ้มอย่างยินดี ก่อนจะจูบเธอเบาๆอีกครั้ง ชื่นใจนักหนา ฉันก็รักเธอ และขอให้เธออยู่ร่วมทางเดินที่ขรุขระนี้ไปด้วยกัน อย่ามองชายอื่นนะ ฉันไม่ชอบ เป็นเด็กดีของฉัน เป็นแม่ที่ดีให้ลูกของฉันด้วยนะ เข้าใจหรือเปล่า เธอยิ้มหวาน สบตาเขาด้วยดวงตาอันเป็นประกายวิบวับ ราวกับมีดวงตาที่มีดวงดาวนับพันอยู่ในนั้น สัญญานะคะ เขาจูบเธอแทนคำสัญญา เธอจึงจูบเขาตอบแทนคำสัญญาด้วยเช่นกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหตุการณ์ที่เธอถูกพ่อตบในวันนั้น จะทำให้เธอได้เจอคนที่ดีเช่นนี้ในวันนี้ นี่เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่านะ ถ้าใช่มันคงเป็นพรหมลิขิตที่ฟ้าได้ส่งผู้ชายคนนี้มาให้เธอ และเธอก็พร้อมแล้ว ที่จะมอบความรักที่เธอมีทั้งหมดให้แก่เขา จบแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ นิยายเรื่องสั้นนะคะ เรื่องเงื้อมือมัจจุราชเถื่อนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ขออภัยนะคะที่มีเสียงกระดาษดังเนาะ ก็ตาบอกแล้วนะคะ ว่าตาเขียนด้วยตัวเองเนาะ ทั้งปากกาแล้วก็กระดาษนะ <laughs> เขียนก็คือเขียนจริงๆนะ ไม่ได้พิมพ์เนาะ ตาไม่ถนัดพิมพ์นะคะ ถนัดเขียนลงไปมากกว่าพิมพ์ไม่ทันใจค่ะ เนาะ แป้นพิมพ์มันเล็ก เพราะว่าอย่างที่ตาบอกตาใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะ ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ ไม่ได้มีอุปกรณ์การใช้อะไรมากมายเหมือนกับที่ช่องใหญ่ๆเขาทำเนาะ ก็เลยจะมีอุปสรรคนิดนึงนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ตาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในนิยายเรื่องต่อไปเนาะ อ่า ตาฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เข้ามานะคะ เป็นค่ายาให้พ่อเนาะ แล้วก็มีเรื่อง อ่า ค่าอาหารมารวย ค่าโน่นค่านี่อะไรเงี้ยที่ตาจะต้องใช้นะคะ ก็ตาไม่ได้โกหกนะคะ ตาไม่ได้มีเงินเดือนจริงๆ มีจาก YouTube เท่านั้นนะคะ ถ้าเดือนไหนไม่ได้ก็คือฟาวไปเลยเนาะ ก็ต้องไปรวมกับเดือนหน้าค่ะ ก็ไหนๆคุณก็ฟังฟรีแล้วเนาะ ก็ช่วยๆตาบ้างก็แล้วกันนะคะ อาจจะกดหัวใจให้ตาก็ได้นะ เป็น Super Thanks นะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ